แฟ้มข่าว สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตสอง ร่วมกับสมาคมผู้บริหารสถานศึกษา อำเภอประโคนชัย เสนอ กิจกรรมวันครูแห่งชาติ ครั้งที่ หกสิบเจ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ หอประชุมโรงเรียนประโคนชัยพิทยาคม การจัดงานวันครูแห่งชาติของอำเภอประโคนชัยในปีนี้ ได้ตระหนักถึงนโยบายตามมติคณะรัฐมนตรีในคราวประชุมเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ได้มีมติกำหนดให้วันที่ สิบหก มกราคมของทุกปี เป็นวันครูแห่งชาติ เพื่อเป็นการให้ความสำคัญแก่ข้าราชการครู และผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา ในฐานะเป็นผู้ที่มีความเสียสละ อุทิศ และทุ่มเทในการประกอบคุณงามความดี อันเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติ และประชาชนเป็นอย่างยิ่ง ดังนั้นกระทรวงศึกษาธิการได้สั่งการให้เด็กและครูหยุดเนื่องในวันดังกล่าว เพื่อเป็นวันแห่งการรำลึกถึงความสำคัญของครูและบูรพาจารย์ เปิดโอกาสให้ครูทั้งหลายได้บำเพ็ญกุศล ตลอดจนดำรงกิจกรรมอื่นที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม และได้กำหนดความมุ่งหมายในการจัดกิจกรรมวันครูคือ เพื่อประกอบพิธีรำลึกถึงพระคุณบูรพาจารย์ ส่งเสริมยกย่องเชิดชูเกียรติ และพัฒนาวิชาชีพครู ส่งเสริมสามัคคีธรรม ความร่วมมือ ความเข้าใจอันดีระหว่างเพื่อนครู และระหว่างครูกับประชาชน และส่งเสริมให้ผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา ได้ตระหนักถึงความสำคัญของคุณธรรม จริยธรรม และปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่เยาวชนของชาติ และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ได้มอบคำขวัญวันครู เนื่องในโอกาสวันครูแห่งชาติ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ว่า ครูดี ศิษย์ดี มีอนาคต และภายใต้หัวข้อแก่นสาระของสำนักงานเลขาธิการครุสภา พลังครู คือหัวใจของการผลิตโฉมคุณภาพการศึกษา และสำหรับอำเภอประโคนชัย ได้จัดให้มีการแข่งขันกีฬาสันทนาการ เนื่องในวันครู ระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบห้า มกราคมที่ผ่านมา ดังนั้น ในการจัดงานในครั้งนี้ สมาคมส่งเสริมผู้บริหารสถานศึกษาขั้นพื้นฐานอำเภอประโคนชัย ได้รับความอนุเคราะห์ช่วยเหลือ ส่งเสริมสนับสนุนจากหน่วยงานและองค์กรต่างๆทุกภาคส่วน อาทิ ครุสภาจังหวัดบุรีรัมย์ สหกรณ์ออมทรัพย์ครูบุรีรัมย์ สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครู และบุคลากรทางการศึกษา หรือสกสค เป็นเงิน หนึ่งพัน สามร้อยสามสิบสาม บาท ยี่สิบ สตางค์ สหกรณ์ออมทรัพย์ครูบุรีรัมย์จำกัด สนับสนุนงบประมาณตามโครงการพัฒนาสมาชิก สหกรณ์ออมทรัพย์ครูบุรีรัมย์เป็นเงิน หนึ่งหมื่น บาท ว่าที่ร้อยตรีพัฒนานบตะลุง ครูจิรพานบตะลุง ให้การสนับสนุนรางวัลสร้อยคอทองคำสำหรับครูผู้โชคดีประจำปี เส้นละหนึ่งสลึงจำนวนสองเส้น ร้านนุสราซูเปอร์เซ็นเตอร์ อำเภอประโคนชัย โดยผู้อำนวยการสุคนกำธรและครอบครัว ได้สนับสนุนสร้อยคอทองคำเส้นละหนึ่งสลึงจำนวนหนึ่งเส้น ร้านเกรดบุรีรัมย์สนับสนุนงบประมาณ สองหมื่น บาท ร้านคูณพาณิชย์ สนับสนุนงบประมาณ ห้าพัน บาท ร้านแหลมทอง สนับสนุนงบประมาณ หนึ่งหมื่น บาท โรงเรียนอนุบาลกัลยาประสิทธิ์ สนับสนุนงบประมาณ ห้าพัน บาท สมาคมผู้บริหารสถานศึกษาอำเภอประโคนชัย รวมตลอดถึงคณะครู และบุคลากรทางการศึกษาในสังกัด สนับสนุนงบประมาณในการจัดงานวันครูแห่งชาติเป็นเงิน สองแสนสี่หมื่น บาท โรงเรียนประโคนชัยพิทยาคม โรงเรียนอนุบาลประโคนชัย โรงเรียนเมืองตะลุงพิทยาสรรค์ และโรงเรียนอนุบาลกัลยาประสิทธิ์ อนุเคราะห์อำนวยความสะดวก เอื้อเฟื้อสถานที่ในการจัดการแข่งขันกีฬาสันทนาการ และการจัดพิธีการต่างๆ กิจกรรมในวันที่ สิบหก มกราคมนี้ ผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา พร้อมเพรียงกันณหอประชุมโรงเรียนประโคนชัยพิทยาคม จากนั้นได้เริ่มดำเนินกิจกรรมไปตามลำดับ งานนี้ได้รับเกียรติจากนายกิติพัฒน์กาวัง นายอำเภอประโคนชัย ประธานในพิธี นายรองชาญประโคน นายกสมาคมผู้บริหารสถานศึกษาอำเภอประโคนชัย
เรียน ท่านกิติพัฒน์กะวัง
ได้กล่าวรายงาน
นายอำเภอประโคนชัยที่เคารพ
ถึงความสำคัญ และวัตถุประสงค์ในการจัดงาน
กระผมนายรองชาญประโคน และในนามของสมาคมผู้บริหารสถานศึกษาอำเภอประโคนชัย โดยคณะผู้บริหารสถานศึกษา คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาในสังกัดอำเภอประโคนชัย มีความรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ท่านได้เสียสละเวลาอันมีค่านายกรัฐมนตรีได้มอบคำขวัญวันครู
นายกิติพัฒน์กะวัง นายอำเภอประโคนชัยได้กล่าวพบปะกับคณะครู
เนื่องในโอกาสวันครูแห่งชาติปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกว่า
ถึงความสำคัญของงานกิจกรรมวันครู
ครูดี ศิษย์ดี มีอนาคตภายใต้หัวข้อแก่นสาระของสำนักงานเลขาธิการครุสภา คือพลังครูคือหัวใจของการพัฒนาพลิกโฉมคุณภาพการศึกษา
ยกย่องเชิดชูเกียรติพบปะให้โอวาทมอบข้อคิดที่ดีเพื่อนำไปสู่การปฏิบัติ
โดยร่วมรณรงค์ให้สังคม เนื่องในโอกาสวันครูแห่งชาติประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก เป็นลำดับต่อไปเรียนเชิญครับ ระหว่างครูกับประชาชน และส่งเสริมให้ผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาตระหนักถึงความสำคัญของคุณธรรมจริยธรรม
และได้ให้เกียรติมอบรางวัลแก่ผู้บริหาร ครู
ตัวใหญ่ๆเหมือนผมเลยหน่วยที่สองหน่วยที่สอง
และบุคลากรทางการศึกษาซึ่งได้รับรางวัลในการจัดการศึกษาที่ผ่านมา
แก่หน่วยกีฬาหน่วยที่สองครับ
จากนั้นได้มอบโล่รางวัลแก่นักกีฬาที่ชนะเลิศ
มารุกครับมารุกหมายที่สอง
และรองชนะเลิศในการแข่งขันกีฬาวันครูตามลำดับ
ใคร
โอกาสบอกผู้อำนวยการสรัญยูทันทีเลยแหละ ประโคนชัยหนึ่ง
ทั้งนี้กิจกรรมวันครู
คนใช้พิยาบอกว่าไม่มีงาน
ได้มีการจับสลากของขวัญ ซึ่งมีอยู่มากมายหลายรายการและได้รับเกียรติจากนายอำเภอประโคนชัย
อะไรนะสังสรรค์ วันนี้ไปซื้อเนื้อที่โลตัสเนี่ยคุณแม่ได้เลย มาอยู่กับคุณแม่ก็ได้มามา อย่าลืมนะ จระเข้มาก
นายวิสิตสายจันหอม
พวกยากประทัดบุ
รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตสอง
แบบตั้งเกม
พันตำรวจเอกเจสิริแพ่งศรีสาร
โอ้อ่านจบไม่ออกตรงนี้
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรประโคนชัย
จับ
และแขกผู้มีเกียรติตามลำดับ
สี่สี่สลากได้เลยค่ะ
จนมาถึงช่วงสุดท้ายของการจัดกิจกรรม สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ขอได้รับความขอบคุณจากสมาคมส่งเสริมผู้บริหารสถานศึกษาขั้นพื้นฐานอำเภอประโคนชัย สวัสดีครับ
ปากกาหัวใจ เขียนชื่อครูไว้บูชาจารึกพระคุณสูงค่า ผู้นำวิชามาให้ เป็นศิษย์มีครูจึงยืนสู้อย่างผู้มีชัยคุณครูชี้นำทางใจ จึงทำให้ศิษย์มีวันนี้ภาพครูแสนดี ยังติดตรึงที่ดวงใจ เป็นคนผู้มีแต่ให้ มีใจสู้งานเต็มที่ รักศิษย์ทุกคนไม่เคยบ่นจนหรือมั่งมี จับชอบเขียนคุณความดี จับมือชี้คุณธรรม ครูทำงานหนัก แต่ก็รักศักดิ์ศรี พอใจสิ่งที่ตนมีเป็นพิมพ์ดีให้ลูกศิษย์จำทุกเส้นทางสู้ศิษย์ยึดครูนั้นเป็นผู้นำคำสอนทุกอย่างจดจำทุกการกระทำเรียนรู้ ปากกาหัวใจ เขียนชื่อครูไว้บูชาบันทึกความดีสูงค่า นำมาเป็นแนวทางสู้ สังคมวุ่นวายขอส่งใจมายืนข้างครูครูยังสังคมจึงอยู่ศิษย์เชิดชูครูในดวงใจ